คุณรู้หรือไม่ น้ำใส ๆ ที่เราเห็นอาจปนเปื้อนสารเคมีอันตราย การดูแลเรื่องคุณภาพน้ำจึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถมองข้ามได้ เพราะอาจส่งผลเสียต่อร่างกายและเป็นอันตรายต่อชีวิต การตรวจสอบคุณภาพน้ำเป็นประจำจึงเป็นสิ่งสำคัญ ชุดทดสอบสารเคมีปนเปื้อนในน้ำ ChemSense และเครื่องอ่าน DuoEye ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ตรวจวัดรวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำ ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจวัด จากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ และการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หรือ พี เทค DuoEye คือเครื่องอ่านสารเคมีในน้ำแบบพกพา ใช้วิเคราะห์คุณภาพน้ำได้หลากหลายชนิด ภายในกล่องประกอบด้วยตัวเครื่อง DuoEye อะแดปเตอร์ Type C ขวดทดสอบ และแปรงล้างขวด ขนาดกระทัดรัด ใช้งานสะดวก ระบบประมวลผลในตัวให้ผลลัพธ์ในไม่กี่นาที เชื่อม Wi-Fi ส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์ ดูผลย้อนหลังผ่านแดชบอร์ด บันทึกอัตโนมัติและปลอดภัย DuoEye ทำงานได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ โหมดออนไลน์จะส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์ทันที โหมดออฟไลน์จะบันทึกข้อมูลการวัดไว้ในเครื่อง และส่งภายหลังเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi เมนูใช้งานมี สาม ปุ่มหลัก ได้แก่ ปุ่ม Next เปลี่ยนชนิดสารที่ต้องการตรวจวัด Blank วัดค่าสีเริ่มต้น และ Measure เริ่มวัดค่าความเข้มข้น เพื่อส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์โดยอัตโนมัติ ให้แตะไอคอน Wi-Fi พิมพ์ชื่อเครือข่าย Wi-Fi หากพิมพ์ผิด สัมผัสปุ่ม Delete เพื่อลบตัวอักษร และปุ่มดำเนินการอื่น ๆ ได้แก่ ปุ่มโหมด ใช้สำหรับสลับระหว่างการพิมพ์ตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ ปุ่ม Shift ใช้สำหรับเปลี่ยนจากตัวอักษรพิมพ์เล็ก เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ เมื่อพิมพ์ครบแล้ว กดปุ่ม Done จากนั้นใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi แล้วกดปุ่ม Done อีกครั้ง ระบบจะรีสตาร์ทเครื่องให้อัตโนมัติ เพื่อทำการเชื่อมต่อ เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จ ไอคอน Wi-Fi จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เครื่อง DuoEye จะจดจำเครือข่ายที่เชื่อมต่อไว้ และจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติในครั้งถัดไปหากพบสัญญาณเดิม ผู้ใช้งานสามารถดูผลข้อมูลการวัดย้อนหลังได้ผ่านแดชบอร์ดบนเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายและปลอดภัย อุปกรณ์ภายในกล่อง Manganese Sense การเตรียมสารทดสอบแมงกานีส ละลายผงสารทดสอบด้วยน้ำยาที่ให้มา สามสิบ มิลลิลิตร ปิดฝาขวดแล้วเขย่าจนกว่าผงละลายหมด วิธีการทดสอบน้ำตัวอย่างจริงด้วยเครื่อง DuoEye หนึ่ง ดูดน้ำตัวอย่าง หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ใส่ในขวดแก้ว ปิดฝาแล้วนำเข้าเครื่อง DuoEye สอง กดปุ่ม blank จากนั้นนำขวดแก้วออกจากเครื่อง สาม เติมสารทดสอบแมงกานีส หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ลงในขวดเดิม ปิดฝาและเขย่าให้เข้ากัน สี่ นำเข้าเครื่อง DuoEye กดปุ่ม Measure จากนั้นเครื่องจะนับถอยหลัง หนึ่ง นาที เมื่อครบเวลา เครื่องจะแสดงค่าแมงกานีสที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำตัวอย่าง นอกจากนี้ยังตรวจวัดอย่างง่ายได้โดยไม่ใช้เครื่อง DuoEye ด้วยการเทียบสีกับแถบสีมาตรฐาน โดยเปิดฝาขวดสีดำออก แล้ววางขวดลงบนวงกลมสี และเทียบสีของสารละลายจากด้านบน เทียบสีที่มองเห็นให้ใกล้เคียงกับแถบสีบอกปริมาณมากที่สุด อุปกรณ์ภายในกล่อง Copper Sense การเตรียมสารทดสอบทองแดง ละลายผงสารทดสอบด้วยน้ำยา A สามสิบ มิลลิลิตร ปิดฝาขวดแล้วเขย่าจนกว่าผงละลายจนหมด วิธีการทดสอบน้ำตัวอย่างจริงด้วยเครื่อง DuoEye หนึ่ง ดูดน้ำตัวอย่าง หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ใส่ในขวดแก้ว ปิดฝาแล้วนำเข้าเครื่อง DuoEye สอง กดปุ่ม blank จากนั้นนำขวดออกจากเครื่อง สาม เติมน้ำยา B ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร และเติมสารทดสอบทองแดง หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ลงในขวดเดิม ปิดฝาและเขย่าให้เข้ากัน สี่ นำเข้าเครื่อง DuoEye กดปุ่ม Measure จากนั้นเครื่องจะนับถอยหลัง หนึ่ง นาที เมื่อครบเวลา เครื่องจะแสดงค่าทองแดงที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำตัวอย่าง นอกจากนี้ยังตรวจวัดอย่างง่ายได้โดยไม่ใช้เครื่อง DuoEye ด้วยการเทียบสีกับแถบสีมาตรฐาน โดยเปิดฝาขวดสีดำออก แล้ววางขวดลงบนวงกลมสี และเทียบสีของสารละลายจากด้านบน เทียบสีที่มองเห็นให้ใกล้เคียงกับแถบสีบอกปริมาณมากที่สุด อุปกรณ์ภายในกล่องฟลูออไรเซนต์ วิธีการทดสอบน้ำตัวอย่างจริงด้วยเครื่อง DuoEye หนึ่ง ดูดน้ำตัวอย่าง หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ใส่ในขวดแก้ว ปิดฝาแล้วนำเข้าเครื่อง DuoEye สอง กดปุ่ม blank จากนั้นนำขวดออกจากเครื่อง สาม เติมสารทดสอบฟลูออไรด์ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ลงในขวดเดิม ปิดฝาและเขย่าให้เข้ากัน สี่ นำเข้าเครื่อง DuoEye กดปุ่ม Measure จากนั้นเครื่องจะนับถอยหลัง หนึ่ง นาที เมื่อครบเวลา เครื่องจะแสดงค่าฟลูออไรด์ที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำตัวอย่าง นอกจากนี้ยังตรวจวัดอย่างง่ายได้โดยไม่ใช้เครื่อง DuoEye ด้วยการเทียบสีกับแถบสีมาตรฐาน โดยเปิดฝาขวดสีดำออก แล้ววางขวดลงบนวงกลมสี และเทียบสีของสารละลายจากด้านบน เทียบสีที่มองเห็นให้ใกล้เคียงกับแถบสีบอกปริมาณมากที่สุด อุปกรณ์ภายในกล่อง Iron Sense การเตรียมน้ำยา B ละลายผงสาร B หนึ่งซอง ต่อน้ำยา B หนึ่งขวด และติดสติกเกอร์วันที่เตรียมให้เรียบร้อย วิธีการทดสอบตัวอย่างจริงด้วยเครื่อง DuoEye หนึ่ง ดูดน้ำตัวอย่าง สอง มิลลิลิตร ใส่ในขวดแก้ว เติมน้ำยา A ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร ปิดฝาขวด เขย่าให้เข้ากัน แล้วนำเข้าเครื่อง DuoEye สอง กดปุ่ม Blank จากนั้นนำขวดออกจากเครื่อง สาม เติมน้ำยา B ที่เตรียมได้ หนึ่ง มิลลิลิตร และเติมสารทดสอบเหล็ก ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร ลงในขวดเดิม ปิดฝาและเขย่าให้เข้ากัน สี่ นำเข้าเครื่อง DuoEye กดปุ่ม Measure จากนั้นเครื่องจะนับถอยหลัง สาม นาที เมื่อครบเวลา เครื่องจะแสดงค่าเหล็กที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำตัวอย่าง นอกจากนี้ยังตรวจวัดอย่างง่ายได้โดยไม่ใช้เครื่อง DuoEye ด้วยการเทียบสีกับแถบสีมาตรฐาน โดยเปิดฝาขวดสีดำออก แล้ววางขวดลงบนวงกลมสี และเทียบสีของสารละลายจากด้านบน เทียบสีที่มองเห็นให้ใกล้เคียงกับแถบสีบอกปริมาณมากที่สุด มาตรฐานคุณภาพน้ำเป็นเกณฑ์ที่ใช้ควบคุมคุณภาพน้ำในด้านต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่เราใช้ปลอดภัยทั้งต่อการอุปโภคและบริโภค การประปาส่วนภูมิภาคได้กำหนดค่ามาตรฐานไว้ชัดเจนด้านสารปนเปื้อน เครื่อง DuoEye ถูกออกแบบให้ตรวจสอบคุณภาพน้ำได้อย่างแม่นยำ โดยเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ หากตรวจพบว่าค่าบางอย่างเกินมาตรฐาน ระบบจะแสดงผลเป็นตัวอักษรสีแดงบนพื้นหลังสีเหลือง เพื่อแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งานรู้ทันที และสามารถจัดการปัญหาคุณภาพน้ำได้อย่างทันท่วงที